สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ ช่วงเวลาที่โลกทั้งใบจะหมุนช้าลง เหลือเพียงแค่คุณกับลมหายใจที่แผ่วเบา ลองจินตนาการถึงบรรยากาศในตอนนี้ดูนะครับ ในความมืดสนิทของห้องนอนที่ควรจะเป็นสถานที่พักผ่อนที่แสนสบาย แต่สำหรับหลาย ๆ คนมันกลับกลายเป็นสมรภูมิรบทางความคิดที่เงียบงัน เสียงเข็มนาฬิกาที่เดินไปทีละวินาที ติ๊ก ติ๊ก ฟังดูเหมือนเสียงนับถอยหลังที่บีบคั้นหัวใจ คุณพลิกตัวไปทางซ้ายก็ไม่หลับ พลิกไปทางขวาก็ยังตื่นตาตื่นใจ ความคิดในหัววิ่งวนไม่หยุดหย่อน จนในที่สุด มือของคุณก็อาจจะเผลอเอื้อมไปที่หัวเตียง ควานหาขวดเล็กๆ ขวดนั้น ยานอนหลับ เพื่อนแก้ขัดที่คุณหวังพึ่งพาเพียงเพื่อให้ผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ แต่คุณทราบไหมครับว่า การฝากความหวังไว้ที่เม็ดยาเคมีเหล่านี้ อาจเป็นกับดักที่ทำให้เราเดินหลงทางไกลจากความสามารถในการหลับตามธรรมชาติไปเรื่อยๆ การใช้ยาต่อเนื่องไม่ได้เพียงแค่ทำให้ร่างกายเกิดภาวะดื้อยา ที่ต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม แต่มันยังส่งผลให้คุณภาพการนอนของคุณลดลง คุณอาจจะหลับไปเหมือนสวิตช์ไฟที่ถูกตัดวงจร แต่สมองไม่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ตื่นมาตอนเช้าด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง มึนงงเหมือนคนเมาค้าง หรือที่เราเรียกว่า hangover effect สมองตื้อ คิดอะไรไม่ออก ร่างกายอ่อนเพลียกว่าตอนนอนซะอีก ทั้งที่ความจริงแล้ว ร่างกายของคุณมียาดีวิเศษซ่อนอยู่อยู่แล้ว เป็นยานอนหลับตามธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดอายุ และไม่มีผลข้างเคียง เพียงแค่เราต้องรู้วิธีกดปุ่มเพื่อเรียกมันออกมาใช้งานเท่านั้นเอง เพื่อให้เรากดปุ่มนั้นได้ถูกต้อง เราต้องทำความเข้าใจกลไกของร่างกายที่กำลังต่อต้านเราเสียก่อน ทำไมสมองถึงไม่ยอมดับเครื่องลงง่ายๆ คำตอบนั้นอยู่ที่ระบบประสาทอัตโนมัติของคุณที่กำลังทำงานผิดเวลา ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นรถยนต์ ในยามปกติเมื่อถึงเวลาจอด เราต้องเหยียบเบรก แต่ในผู้ที่มีปัญหานอนไม่หลับ ระบบประสาทตื่นตัว หรือที่เรียกว่าซิมพาเทติกกลับทำงานค้างอยู่ มันเหมือนมีก้อนหินวางทับคันเร่งรถของคุณไว้ เครื่องยนต์จึงยังคงคำราม ฮอร์โมนความเครียดที่ชื่อว่า Cortisol ยังคงไหลเวียนสูบฉีด สั่งการให้หัวใจเต้นเร็ว สั่งให้กล้ามเนื้อเกร็งตัวเตรียมพร้อมรับมือกับอันตราย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณนอนอยู่บนเตียงนุ่ม ๆ อย่างปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นกำแพงกั้นไม่ให้ Melatonin หรือฮอร์โมนแห่งการหลับใหล ได้ออกมาทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่ หน้าที่ของเราในตอนนี้ไม่ใช่การบังคับให้รถหยุดกระทันหัน แต่เป็นการค่อยๆ ยกเท้าออกจากคันเร่ง และแตะเบรกอย่างนุ่มนวลเพื่อให้ระบบประสาทเปลี่ยนโหมดเข้าสู่สภาวะพักผ่อน การจะลดความเร็วของเครื่องยนต์ในร่างกาย สิ่งแรกที่ต้องจัดการคือ โรงจอดรถ หรือห้องนอนของคุณ สภาพแวดล้อมมีผลอย่างมหาศาลต่อการสั่งสมองให้ปิดสวิตช์ ห้องนอนของคุณต้องเปรียบเสมือนถ้ำจำศีลที่ตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอก ความมืดต้องมืดจนสนิท แสงสว่างเพียงเล็กน้อย แม้จากไฟถนนที่ลอดผ่านผ้าม่าน หรือจุดไฟเล็กๆ จากเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นให้สมองเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเวลากลางวัน และสั่งยับยั้ง Melatonin ได้ อุณหภูมิก็สำคัญไม่แพ้กัน ร่างกายคนเราต้องการความเย็นฉ่ำประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส เพื่อลดอุณหภูมิแกนกลางลำตัวลง ซึ่งเป็นสัญญาณทางชีววิทยาว่าถึงเวลาหลับ และที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณนำโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์หน้าจอทุกชนิด ออกไปให้ไกลเกินระยะที่มือจะเอื้อมถึง แสงสีฟ้าจากหน้าจอเหล่านั้น คือศัตรูตัวฉกาจที่ตะโกนบอกสมองว่า จงตื่น ยังไม่มืด การตัดสิ่งรบกวนเหล่านี้ คือการเตรียมรังนอนให้อบอุ่น ปลอดภัย และเชื้อเชิญให้ร่างกายยอมวางใจลง เมื่อถ้ำจำศีลพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะทิ้งตัวลงนอน เราต้องมีการ warm down หรือช่วงเวลาผ่อนเครื่องลงสัก 30 นาทีก่อนเข้านอน เหมือนเครื่องบินที่ต้องค่อยๆ ลดระดับเพดานบินก่อนแตะรันเวย์ ไม่ใช่การดิ่งลงจอดทันที ช่วงเวลานี้ผมอยากจะชวนให้คุณลองอาบน้ำอุ่น สายน้ำอุ่นๆ จะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และเมื่อคุณเดินออกจากห้องน้ำ ร่างกายจะระบายความร้อนออกอย่างรวดเร็ว ทำให้อุณหภูมิภายในลดต่ำลง เลียนแบบสภาวะง่วงนอนตามธรรมชาติ จากนั้นสวมใส่ชุดนอนที่หลวมสบาย ไม่รัดแน่น เลือกเนื้อผ้าที่นุ่มลื่น ระบายอากาศได้ดี หากยังมีเวลาเหลือ ให้ทำกิจกรรมที่น่าเบื่อและซ้ำซาก เช่นการพับผ้า การอ่านหนังสือเล่มเดิมที่เคยอ่านจบไปแล้ว หรือนั่งมองแสงไฟสลัวๆ เพื่อลดคลื่นสมองที่วุ่นวายให้ช้าลง ช้าลง เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่กระบวนการสำคัญ และตอนนี้เมื่อคุณพาตัวเองมาถึงเตียงนอน หัวหนุนหมอนที่นุ่มสบาย ผมจะขอให้คุณได้รู้จักกับ 3 ท่าไม้ตาย ที่เปรียบเสมือนรหัสลับในการปลดล็อกประตูสู่ความฝัน สูตรนี้ถูกออกแบบตามหลักสรีรวิทยาและจิตวิทยา เพื่อจัดการกับอุปสรรคการนอนทีละด่าน เราจะไม่ข้ามขั้นตอน เพราะการนอนหลับเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อน เราจะเริ่มจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุด คือกาย เพื่อคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ จากนั้นจะเข้าสู่ลมหายใจ เพื่อปรับสมดุลระบบประสาท และสุดท้ายเราจะจัดการกับใจเพื่อหยุดความคิดที่ฟุ้งซ่าน การทำเรียงลำดับเช่นนี้จะเหมือนการค่อยๆ ปิดสวิตช์ไฟในบ้านทีละดวง ทีละดวง จากห้องโถงใหญ่เข้าสู่ห้องนอน จนกระทั่งมืดสนิทและเงียบสงบ เรามาเริ่มกันที่ท่าที่ 1 กาย เทคนิคบีบแล้วคลาย สลายความเกร็ง หรือในทางการแพทย์เรียกว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบไล่ระดับ
หลักการของมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ ร่างกายเรามักจะเกร็งโดยไม่รู้ตัว และการจะบอกให้ผ่อนคลายสิ ร่างกายอาจจะไม่เข้าใจว่าต้องทำอย่างไร เราจึงต้องสอนร่างกายให้รู้จักความแตกต่างระหว่างความเกร็งกับความผ่อนคลาย โดยการเกร็งให้สุด แล้วปล่อยให้สุด ตอนนี้ขอให้คุณนอนหงายในท่าที่สบายที่สุด แขนวางข้างลำตัว ขาเหยียดตรง หลับตาลงช้าๆ เราจะเริ่มความรู้สึกจากส่วนล่างสุดขึ้นมา ให้คุณส่งความรู้สึกไปที่เท้าทั้งสองข้าง หายใจเข้า แล้วค่อยๆ จิกนิ้วเท้า งอเท้า เกร็งน่องให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เกร็งจนรู้สึกถึงความตึงเครียด เกร็งค้างไว้ นับ 1 2 3 แล้วปล่อย ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยเท้าให้แบออกตามธรรมชาติ รู้สึกไหมครับ รู้สึกถึงเลือดที่ไหลเวียนกลับไปเลี้ยงปลายเท้า รู้สึกถึงความเบาสบายที่เข้ามาแทนที่ความหนักอึ้ง ขยับความรู้สึกขึ้นมาที่ช่วงขาด้านบน ให้คุณเกร็งกล้ามเนื้อหน้าขา ขมิบก้น และเกร็งหน้าท้องให้แข็งเหมือนแผ่นหิน หายใจเข้าลึกๆ แล้วเกร็ง รับรู้ถึงความร้อนที่เกิดขึ้นจากการหดตัวของกล้ามเนื้อ เก็บความรู้สึกตึงเครียดนั้นไว้ แล้วปล่อย ผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยสะโพกให้จมลงไปในฟูกที่นอน ปล่อยหน้าท้องให้ยุบพองตามธรรมชาติ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าร่างกายท่อนล่างของคุณกลายเป็นของเหลว หรือกลายเป็นเม็ดทรายละเอียดที่กำลังไหลออกจากกระสอบ ทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงสู่ผืนดิน ให้เตียงนอนเป็นผู้โอบอุ้มน้ำหนักนั้นแทนคุณ คุณไม่ต้องแบกรับน้ำหนักของขาอีกต่อไปแล้ว ทีนี้เราจะมาจัดการกับส่วนที่มักจะแบกรับความเครียดไว้มากที่สุด นั่นคือบ่า ไหล่ และมือ ให้คุณกำมือทั้งสองข้างให้แน่น ยกไหล่ทั้งสองข้างขึ้นมาให้ชิดใบหูมากที่สุด เหมือนเต่าที่หดหัวเข้ากระดอง เกร็งต้นแขน เกร็งหัวไหล่ หายใจเข้า แล้วเกร็งค้างไว้ รับรู้ความหนักอึ้งที่บ่าไหล่แบกมาทั้งวัน แล้วปล่อย ทิ้งไหล่ให้ตกลงมาห่างจากหู คลายมือออก ให้นิ้วมืองอเล็กน้อยตามธรรมชาติ รู้สึกถึงความโล่งโปร่งที่ช่วงไหล่ ไล่ขึ้นมาที่ใบหน้า ทำหน้ายุยี่ บีบตาให้แน่น กัดฟันเบาๆ เม้มปาก ย่นจมูก เกร็งทุกส่วนบนใบหน้า แล้วคลาย นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด ปล่อยกรามที่ขบแน่นให้อ้าออกเล็กน้อย ให้ลิ้นของคุณวางราบอย่างอิสระ หรือแตะเบาๆที่เพดานปาก ปล่อยหนังตาให้ปิดลงอย่างนุ่มนวล ผิวหน้าเรียบตึง ไร้รอยย่น เมื่อใบหน้าผ่อนคลาย สมองจะได้รับสัญญาณทันทีว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องระวังภัยใด ๆ อีกต่อไป
เมื่อร่างกายทุกส่วนเบาหวิว ไร้น้ำหนัก เหมือนปุยนุ่นที่ลอยอยู่กลางอากาศ เราจะเข้าสู่ท่าที่ 2 ลมหายใจ สวิตช์ปิดสมอง โดยเทคนิค 7 8 นี่คือเทคนิคการหายใจที่โด่งดัง และได้รับการยอมรับว่าเปรียบเสมือนยาสลบตามธรรมชาติ มันจะไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติกให้ทำงานทันที ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ และบอกสมองให้เข้าสู่โหมดพักผ่อนอย่างแท้จริง ก่อนเริ่ม ให้คุณจัดระเบียบลิ้นอีกครั้ง โดยให้ปลายลิ้นแตะที่ปุ่มเหงือกด้านหลังฟันหน้าบน ค้างไว้ที่จุดนั้นตลอดการหายใจชุดนี้ ไม่ต้องกังวลหากลมจะผ่านข้างลิ้นออกมาเล็กน้อย ให้คุณระบายลมหายใจเก่าออกทั้งปากให้หมด จนเกิดเสียง ฟู่เบาๆ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการปิดปาก แล้วสูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ ลึกๆ นับในใจ 1 2 3 4 จากนั้นกลั้นหายใจ เก็บอากาศดีๆเอาไว้ เพื่อให้มันแลกเปลี่ยนออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดอย่างเต็มที่ นับ 1 2 3 4 5 6 7 และตอนนี้เปิดปากพ่นลมหายใจออกยาวๆ ให้เกิดเสียงฟู่อย่างผ่อนคลาย ไล่ความทุกข์ความกังวลออกไปให้หมด นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดีมากครับ นั่นคือหนึ่งรอบ เราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ หายใจเข้า รับความสงบ นับ 4 กลั้นไว้ ให้ความสงบซึมซาบ นับ 7 และผ่อนออก ปล่อยวางทุกสิ่ง นับ 8 จังหวะการหายใจแบบนี้จะบังคับให้คุณจดจ่ออยู่กับตัวเลขและการนับ จนไม่มีพื้นที่ให้เรื่องงานหรือเรื่องกังวลใจแทรกเข้ามาได้เลย เมื่อคุณทำท่าที่ 2 ไปสักพัก คุณจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นช้าลง ลมหายใจละเอียดขึ้น และความง่วงเริ่มคืบคลานเข้ามา แต่หากสมองส่วนตรรกะของคุณยังคงดื้อดึง พยายามจะชวนคุยเรื่องพรุ่งนี้ เราจะใช้ไม้ตายสุดท้าย ท่าที่ 3 ใจ ท่องเที่ยวในจินตนาการ ด้วยเทคนิค CognitiveShuffling หรือการสับไพ่ทางความคิด เทคนิคนี้คือการทำให้สมองสับสน จนยอมจำนนและปิดตัวเองลง หลักการคือการจินตนาการถึงสิ่งของ คำนาม หรือภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย เรียงต่อกันไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้สมองสามารถเชื่อมโยงเป็นเรื่องราวที่มีเหตุผลได้ เมื่อสมองจับต้นชนปลายไม่ถูก มันจะเข้าใจว่านี่คือภาวะความฝัน และจะอนุญาตให้คุณหลับไปในที่สุด
ลองนึกภาพตามผมนะครับ ไม่ต้องพยายามเพ่งมองให้ชัด แค่ให้ภาพแวบเข้ามาในหัวแล้วก็ผ่านไป ลองนึกถึงลูกบอลสีแดง ก้อนเมฆปุกปุย ช้างพ่นน้ำ ดอกกุหลาบ รถจักรยาน เทียนไขที่จุดสว่าง ขนนกที่ลอยละล่อง เห็นไหมครับว่าของแต่ละอย่างไม่มีความสัมพันธ์กันเลย การจินตนาการแบบสุ่มนี้จะไปรบกวนกระบวนการคิดแบบตรรกะ ที่มักทำให้เรานอนไม่หลับ ปล่อยให้ภาพเหล่านี้ไหลผ่านเข้ามา เหมือนคุณกำลังนั่งมองสไลด์โชว์ที่ฉายภาพเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ ไม่ต้องหาความหมาย ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่รับรู้ แล้วปล่อยผ่าน รับรู้ แล้วปล่อยผ่าน ให้ภาพเหล่านี้พาคุณดำดิ่งลงสู่ห้วงภวังค์ที่ลึกขึ้น ลึกขึ้น หรือหากใครที่รู้สึกว่าการนึกภาพสิ่งของนั้นยากเกินไป ผมมีทางเลือกอีกทางสำหรับท่าที่ 3 คือการทำ body scan หรือการเฝ้ามองร่างกาย ซึ่งคล้ายกับท่าที่ 1 แต่ละเอียดอ่อนกว่า แทนที่จะเกร็ง เราจะใช้แค่จิตไปจับความรู้สึก ไล่ตั้งแต่นิ้วเท้าขึ้นมาทีละนิ้ว สังเกตความรู้สึกยิบยิบหรือความอุ่นที่ปลายเท้า ค่อยๆ เลื่อนความสนใจขึ้นมาที่ข้อเท้า หน้าแข้ง หัวเข่า ลองจินตนาการว่ามีแสงสีขาวนวลแห่งความผ่อนคลายกำลังอาบไล้ร่างกายคุณ ไล่จากเท้าขึ้นมาเรื่อยๆ ผ่านหน้าท้องที่ยุบหนอพองหนอตามลมหายใจ ผ่านหน้าอกที่กระเพื่อมเบาๆ จนถึงศีรษะ เฝ้ามองดูร่างกายตัวเองที่กำลังหลับไหลทีละส่วน ทีละส่วน เหมือนยามเฝ้าประตูที่คอยตรวจตราความเรียบร้อยก่อนปิดประตูเมือง แต่แน่นอนว่าในระหว่างที่เรากำลังดำดิ่งลงสู่ความสงบ อาจจะมีบางจังหวะที่ความคิดรบกวนแวบเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ค้างคา เรื่องที่ต้องทำพรุ่งนี้ หรือความกังวลใจต่างๆ ขอให้คุณเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของกลไกสมอง ไม่ต้องไปหงุดหงิด หรือพยายามผลักไส้ไล่ส่งมัน เพราะยิ่งต่อต้านก็ยิ่งเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้สมองตื่นตัว ให้ใช้วิธีรับรู้แล้ววางลง เปรียบความคิดเหล่านั้นเหมือนรถยนต์ที่วิ่งผ่านหน้าบ้านคุณ หน้าที่ของคุณคือแค่นั่งมองรถวิ่งผ่านมา แล้วก็วิ่งผ่านไป คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งออกไปโบกรถ หรือกระโดดขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้น แค่รับรู้ว่า อ๋อ มีความคิดเรื่องงานเข้ามานะ แล้วดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ ดึงกลับมาที่ภาพสุ่ม หรือความรู้สึกของร่างกาย ทำแบบนี้ซ้ำๆด้วยความใจเย็นและเมตตาต่อตัวเอง
สิ่งสำคัญที่สุดของสูตรลับนี้ไม่ใช่การทำได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก แต่คือความสม่ำเสมอ ผมอยากเชิญชวนให้คุณเปลี่ยนการนอนทุกคืนให้กลายเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ฝึกฝน3ท่านี้ กาย ลมหายใจ และใจทุกคืนจนเป็นนิสัย เมื่อคุณทำซ้ำๆ สมองจะเกิดการเรียนรู้และจดจำเงื่อนไขใหม่ หรือที่เรียกว่า conditioning ทันทีที่คุณเริ่มเกร็งและคลายกล้ามเนื้อเท้า สมองจะรับรู้ทันทีว่า อ๋อ เจ้านายจะนอนแล้ว และจะเริ่มหลั่งสารเคมีแห่งความสุข และความง่วงออกมาโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์ในระยะยาวที่คุณจะได้ ไม่ใช่แค่การหลับได้โดยไม่ต้องพึ่งยา แต่คือสุขภาพองค์รวมที่ดีขึ้น หน้าตาที่สดใส ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งจากการที่โกรทฮอร์โมนหลั่งเต็มที่ และสมองที่แล่นไว พร้อมรับมือกับเช้าวันใหม่ และนี่คือเส้นทางสู่อิสรภาพแห่งการนอนหลับที่คุณสร้างขึ้นได้ด้วยตัวคุณเอง อำนาจในการพักผ่อนไม่ได้อยู่ในขวดยา แต่อยู่ในลมหายใจและร่างกายของคุณเอง ตอนนี้คุณได้เตรียมกายเตรียมใจ และรู้วิธีการทั้งหมดแล้ว ผมขอให้คุณวางภาระทุกอย่างที่แบกไว้ลงที่ข้างเตียง ปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมด ทิ้งตัวลงสู่ความนุ่มนวลของที่นอน ให้ความมืดโอบกอดคุณไว้อย่างอบอุ่น ให้เสียงลมหายใจของคุณเป็นดั่งเพลงกล่อม ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่คุณได้พักผ่อนอย่างลึกซึ้งที่สุด หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ